พามาก็พาชมธรรมชาติเบิ่งป่าโจดพี่น้อง ป่าโจดงามนะ ป่าโจดธรรมชาติบ้านเฮา ป่าโจดป่าโจด พาเบิ่งป่าโจดธรรมชาติบ้านเฮา บรรยากาศหินสวยธรรมชาติบ้านเรา ชมบรรยากาศสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมป่าโจด ป่าโจดพี่น้อง ป่าโจดป่าโจดพี่น้องงามครับ ป่าโจดบ้านเฮา ป่าโจดชมดอกไม้สวยธรรมชาติ ดอกไม้สวยธรรมชาติ บ้านเฮางามบ่พี่น้อง ดอกไม้สวยธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพระธรรมชาติบ้านเฮาเดินหินได้บ่เดินป่า ชม ชมป่าโจดสวยงาม ป่าโจด มีเห็ดบ่เหมือนกัน หาดู อ้าวมีเห็ดแดงดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดงดอกหนึ่ง ป่าโจด เบิ่งป่าโจดโอ้หินแตก หินแตกสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา มีเห็ดแดงดอกหนึ่ง มีเห็ดแดงดอกหนึ่ง บ่เอาดอก ชมดอกไม้สวย คลองน้ำไหลธรรมชาติดอกไม้สวย ดูคลองน้ำไหลมีป่าโจดด้วย มีป่าโจดคลองน้ำไหล ป่าโจด ป่าโจดสวยงาม น้ำไหลลงจากเขา บุกป่าโจดหาดูเห็ดก่อน บุกป่าโจดหาดูเห็ด หาดูเห็ดเพียเห็ดออก บุกป่าเห็ด ป่าโจด หาเห็ดป่าโจดเพียไม่เห็ด คนมาเก็บอะไรบ้าง มีเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกธรรมชาติ บ้านเฮา บุกป่าโจด หาดูเห็ดไทยเห็ดแดง นี่อยู่พี่น้องนี่อยู่ เห็ดแดงเห็ดไทย เท่าหมดแล้วนี่ตัวนี้ก็เท่าแล้ว เห็ดไทยเห็ดแดง เอา มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุ เจริญพร